สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับตอนนี้ลีกล่าเจ้า INDOMINUS REX ก็ใกล้จะจบแล้วนะพี่ใกล้ตกแรงเพชรแล้ว เหลือเวลาชั่วโมงครึ่งโอเคเดี๋ยวเราไปตีกันต่อเลยดีกว่า เพื่อความปลอดภัย เราก็จะใช้ แล้วก็กินพืช ก็ เจ้าโมโนยังไม่รีนะครับ โอ้โหเมื่อตอนกลางวันพี่ยัง อันดับกลางๆของ โล่เพชรอยู่เลยนะ มาตอนใกล้จบลีกเปิดมาดูตกใจเลยนึกว่า ล่วงแล้วนะ โอเคมา เดี๋ยวคลิปนี้ตีสัก3รอบแล้วกันเนาะ มาเลย โอเคเราแพ้ทางตุยแน่นอนเดี๋ยวเราก็ชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม2แล้ว ตีไหม ตีมาเลยนะครับ2เราก็ นอนสิครับ ดาโกเซราท็อป ก็ใส่เลย ใส่หมดได้เลยไป3แต้ม ไปนอนซะ เรียบร้อยตัวแรก ตัวที่2เจ้าโซโนลา มันตีมาหมดเรายังไม่เป็นไรนะเพราะเลือดตัวนี้เราเยอะอยู่2แต้มมันจะตีไหมนะ ตีมา1นะครับ ไม่เป็นไร เราสละชีวิตเลยเนาะชาร์จ3มา เขาป้องกัน1ตอนนี้เขามี3แต้ม แล้วจะตีไหม ตีมา3นะครับแต้มหมด โอเคครับสกอร์เปียสเล็กลงสนามมา ก็จัด ให้พอดิบพอดี ป้องกันสักหน่อยชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย เจอท่าไม้ตายแน่ มี4 4แล้ว น่าจะไม่ตีนะ โอเคไม่ตีนะครับ เราก็ใส่ท่าไม้ตายของเจ้าสกอร์เปียสเล็กเลยนะครับ ไป เข้า5แต้มไปคาบฟับ โยนสะบัดหางเปี้ยงเรียบร้อยชนะไปนะครับรอบแรกของคลิปนี้ได้สะสมแต้มเพิ่ม หนีตายก่อน 2,441 คะแนนนะครับ อันดับเลื่อนเป็นอันดับ 94 ของโลเพชรเนาะ ของรางวัลจะได้ซองนะ โอเค เยี่ยม แต้ม JW 65 นะครับ ไปต่อ ก็เอาเจ้าดิปโปก่อนเลย ตัวแรกเหมือนเดิมเนาะ กินพืชก็เจ้าดาโกเหลือตัวหนึ่ง ดาโกเซราท็อปอยู่นี่ โอเค ตัวสุดท้ายก็เอาเป็นเจ้า นี่เลย INDOMINUS REX เลย มาเลย ดูซิว่าจะชนะต่อเนื่องหรือเปล่า ตัวแรกเราแพ้ทางอีกแล้ว แต่เรายังป้องกันได้นะ ก็ขอป้องกันไว้ก่อน ป้องกัน1โอเค รอบนี้ไม่น่ามีปัญหานะครับ มีกินพืชต้อง2ตัวนะ มี2แล้ว ตีมา1ไม่เข้า เราก็ขอป้องกัน2ต่อเลย ขอป้องกัน1ยังคงมี2แต้มอยู่2แต้มนี้ ตีมาแค่1นะครับ โอเค ได้เวลาสละชีวิตแล้ว ก็ขอชาร์จ3เลย ตอนนี้เขามี4แต้มนะครับ4แล้ว ตีเท่าไหร่4มาให้หมดโอ้ยตีมา2เองเหรอ เฮ้ย รู้เกมจริงๆ ดาโกเซราท็อปก็ต้องตีเผื่อ2แต้ม เราก็ต้องจัด ไป นอนก่อน โอเค เจ้าแองกิโลเจน2มี4แล้วจะตีเราเท่าไหร่4แต้มนี้ ตีมา ถ้าตีขอให้ตีให้หมด โอ้โห ตีมา2อีก โอเค เรายังไม่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ใส่เลยเนาะ ไป5แต้ม โอเค เขา3แต้มนี้ไปนอน ตัวสุดท้าย เจ้าตัวนี้พี่ยังไม่มีนะเนี่ย เมื่อไหร่มันจะวนมาให้พี่ปลดล็อกสักที มี4ตีมา3นะครับ เหลือ1โอเคครับ INDOMINUS REX Gen 1ลงสนาม ไม่ได้เห็นท่าไม้ตายเจ้าตัวนี้นานแล้วนะ ก็จัดเลย7แต้มไป เข้า6คำรามแล้วก็ตบ แล้วก็ตบ แล้วก็งำเรียบร้อยครับ ชนะไปนะครับในรอบที่2สวยงามเลย ได้ใช้ท่าไม้ตายด้วย คะแนนเพิ่มกลายเป็น 2,473 คะแนนนะครับ อันดับ 83 ของโล่เพชรเนาะ โอเค ได้อ้าวเงินเขียวนะครับ ไปต่ออีกสักรอบหนึ่งเพื่อความปลอดภัยในการคงอยู่ของโล่เพชร ฮิปโป แล้วก็กินพืชเอาตัวไหนดี กินพืชเหรอ เอา แล้วก็ กินเนื้อ นี่เลยแล้วกันไทเรโนโลโปซอเลย โอเค มา รอบนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ แต่ หลังจากคลิปนี้พี่อาจจะไปตีเพิ่มนะเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคมีกินพืช2ตัวสบายๆ เราก็ขอชาร์จก่อนเลยตัวแรกมันตีไม่แรงนะเจ้ากีก้า มี2เปลี่ยนตัว แล้ว ไม่ทำอะไร โอเคแล้วก็ขอป้องกันชาร์จ ตอนนี้เขามี3แต้ม ตีมาให้หมดมา หมด3ไม่ตีนะ เราก็ขอชาร์จ4เลย เขาป้องกัน1ตอนนี้มี5แต้ม แล้ว หมด5มา5มา ตีมา4โอ้โหกักไป1เองนะ โอเค พาราซอเจอพาราซอนะครับ เราก็ใส่เผื่อไป1แต้มของเราตัวจริง แล้วก็ป้องกันเผื่อไว้ ชาร์จไป เข้า3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวต่อไป มันตีไม่แรงนะครับแต่มันน่าจะเปลี่ยนตัวเนาะเจ้าสไปโนเจน2 4แต้มนี้ เปลี่ยนจริงๆด้วยนะครับเหลือ3สไปโนเจน2ตีไหม ไม่ตี งั้นเราก็ขอ ชาร์จ4โจมตี2ไม่เข้านะครับ ไม่เข้าไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เขามี5แล้ว ตีมาให้หมดมา5มา หน้ามา อย่ากัก โอ้โหตีกักอีกแล้ว ทำไมคนนี้เขาตีกักจังเลยเหลือ1นะครับ มาเราก็ต้องตีเผื่อไป1แต้ม ใส่เผื่อไปป้องกันก็ธรรมดาพอชาร์จไป เพราะมันตีไม่แรงแถมแพ้ทางเราด้วยไปนอนก่อนสไปโนเจน2ตัวสุดท้ายแพ้ทางเราด้วย มาจะทำอะไรก็ทำมาโดนตีอยู่แล้ว6แต้ม ทำไหม ไม่ทำนะครับ เราก็ ใส่เลย6แต้มไป ไม่ได้ใช้ท่าไม้ตายไม่เป็นไร เรียบร้อยครับ ชนะไปอย่างต่อเนื่องนะครับ3รอบ สำหรับคลิปนี้เนาะ โอเค 2,505 คะแนนนะครับโอเค อันดับ 89 ของโล่เพชร รับของรางวัลจะได้ อะไร ได้ DNA ม่วงมา200โอเค รับของรางวัลภารกิจรายวัน แล้วก็นี่ เรียบร้อยไปสำหรับการตีสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถามว่าอันดับก็น่าเป็นห่วงอะ่ะ เดี๋ยวว่า จะไปตีเพิ่มดีกว่าเพื่อความปลอดภัยจริงๆเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใกล้ๆตอนจบลีกแล้วกันนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็เหลือเวลาประมาณ2นาทีนะใกล้จะจบลีกเต็มที่แล้ว พี่ก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยแล้วเพราะว่าไปตีเพิ่มมาประมาณ4รอบได้นะครับ อันดับน่าเป็นห่วงอ่ะก็เลยไปตีเพิ่มเพื่อความชัวร์มาเนาะไม่ได้อัดคลิป เราไปแอบดูอันดับ1กันดีกว่า โอ้โห ตีเข้าไปได้ยังไงเนี่ย เยอะแยะมากมาย ดูของรางวัลกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างก็มีเงินเขียวหรือ DNA ม่วง อย่างที่2ก็เช่นกันนะครับอย่างที่3ก็อยากได้เงินเขียวนะแล้วก็ได้เจ้า INDOMINUS REX Gen 1มานะครับนี่ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวเก่งเลยนะ แต่ก็สามารถที่จะปั้นเองได้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องๆคนที่ได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆคนที่ไม่ได้นะไม่ได้ไม่เป็นไรตัวนี้สามารถที่จะปั้นเองได้นะครับก็เอาเจ้าทีเล็กกับเจ้า แรปเตอร์ Gen 1ทั้งคู่ เอามาผสมและไฮบริดกันนะก็จะออกมากลายเป็นเจ้า INDOMINUS REX Gen 1แถมเจ้า INDOMINUS REX Gen 1นี่ก็เป็นตัวตั้งต้นที่จะ ไป super hybrid พัฒนาเป็นเจ้า Indoraptor ด้วยเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวพี่ใหญ่ที่พี่เรียกอยู่ประจำอ่ะพี่ใหญ่อินโดอ่ะนั่นแหละนะครับ ก็ใช้ได้เลย สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ที่พี่ได้ก็ถือว่าดีนะ ประหยัด DNA ม่วงในการซื้อเขาด้วยเนาะเพราะในการซื้อปกติเขาก็อยู่ที่ประมาณ 25,900 นะ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีราคา DNA ม่วงอยู่พอสมควร โอเค ใกล้หมดเวลาเต็มที่แล้ว 9 8 7 6 5 4 3 2 1 หมดเวลาแล้วครับ ไปเปิดซองกันเลย ขอเงินเขียวฟูๆหน่อย จะได้ เอาเงินเขียว DNA ม่วง และเงินเขียวด้วย แล้วก็ได้เจ้า INDOMINUS REX มาด้วยนะครับ แล้วก็ได้แต้ม JW 1,300 เนาะ แล้วก็ ปลดล็อกด้วยนะครับ น้องๆใครที่ได้ก็จะได้ปลดล็อกเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะครับ ผสมเองก็สามารถปลดล็อกได้นะ นี่ เดี๋ยวก็ว่างๆก็เอาไปฟักเลย ลีกต่อไปยังไม่เห็นนะว่าเป็นลีกอะไรนะครับ สำหรับเจ้า INDOMINUS REX Gen 1ของพี่ณตอนนี้ มีอยู่ 3 ตัวนะ เป็นเลเวล 20 ตัวหนึ่งแล้วก็เลเวล 10 ตัวหนึ่งได้มาอีกตัวก็เดี๋ยวจะทำเป็นเลเวล 20 2 ตัวเลยนะครับ โอเคก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลีกล่าเจ้า INDOMINUS REX Gen 1นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ